ไปดูการเมืองท้องถิ่นกันบ้างนะคะพรุ่งนี้ราชบุรีถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญเลย
ครับ
นะคนในพื้นที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
คึกคักมากนะฮะ
ใช่นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีแล้วนะคะกกต.ก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็วางมาตรการคุมเข้มสกัดการทุจริตมีการตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วห้าชุดเฝ้าสังเกตการด้วยหนึ่งคำถามสำคัญเลยหลายๆคนบอกว่าเอาพรุ่งนี้ต้องทำงานน่ะ
อืม อืม
ทำยังไงดี
นั่นน่ะสิครับ
กกต.ย้ำว่าลาไปใช้สิทธิ์ได้นะแล้วถ้านายจ้างไม่อนุญาตให้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยไม่ได้นะ
อา อืม
มีความผิดนะคะะเดี๋ยวไปดูข้อมูลจากทางกกต.กันค่ะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีติดตามความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีโดยร่วมสังเกตการจุดส่งมอบบัตรเลือกตั้งและวัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้งให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งประจำอำเภอเมืองราชบุรีที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีบรรยากาศภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะหน่วยเลือกตั้งของอำเภอเมืองมีทั้งหมด
อ๋อ
สองร้อยเจ็ดสิบแปด หน่วยมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเดินทางมารับวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งอย่างเช่นหีบเลือกตั้งคูหาบัตรลงคะแนนป้ายประจำหน่วยแล้วก็ดูความเรียบร้อยของอุปกรณ์ทั้งหมดค่ะนี่ค่ะประธานกกต.ก็เดินให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ย้ำให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบรัดกุมแล้วก็ตามกฎหมายค่ะนอกจากนี้ยืนยันว่ามีความพร้อมเต็มที่ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะโดยหวังว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เท่าเดิมหรือมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่สำคัญอย่างที่เมื่อสักครู่เราย้ำกันไป
ครับ
ประธานกกต.บอกว่าประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่วันพรุ่งนี้ต้องทำงานเนี่ยสามารถลานายจ้างมาใช้สิทธิ์ได้นะ
อืม
ท่านบอกว่าถ้านายจ้างไม่อนุญาตถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะฟังประเด็นนี้เพิ่มเติมจากทางประธานกกต.ค่ะ
คนที่จะมารับอุปกรณ์วันนี้เนี่ยสำหรับหน่วยเลือกตั้งทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบแปด หน่วยจะมีทั้งหมด สองพันห้าร้อยสอง คน ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับ สิ่งที่จะเตือนหรือฝากไปไม่ใช่เตือนนะครับ อยากจะขอความร่วมมือก็คือว่า พรุ่งนี้นะครับ อยากจะเรียนว่าเมื่อท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว แม้ว่าท่านจะต้องทำงานอยู่ ท่านสามารถขออนุญาตผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในเวลาที่กำหนด แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นายจ้างหรือผู้บังคับบัญชาต้องอนุญาตให้ท่านมาใช้สิทธิ์ได้ หากไม่อนุญาตนายจ้างผู้บังคับบัญชาจะมีความผิดตามกฎหมาย
ส่วนการป้องกันการทุจริตกกต.ราชบุรีก็ได้ตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว ห้า ชุดเฝ้าสังเกตการณ์แล้วก็เข้าตรวจสอบเหตุการณ์เกี่ยวกับการทำความผิดการเลือกตั้งนะคะโดยชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยจะลงพื้นที่ไปให้อย่างรวดเร็วถ้าได้รับแจ้งเบาะแสนะคะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็บอกว่าได้รับแจ้งเบาะแสเรื่องการซื้อเสียงเข้ามาแต่ว่าจากการไปตรวจสอบแล้วไม่พบหลักฐานการกระทำความผิดใดๆค่ะพร้อมฝากย้ำไปถึงประชาชนนะคะถ้ามีเบาะแสมีข้อมูลหรือว่ามีหลักฐานการซื้อเสียงแจ้งเข้าไปได้ที่กกต.จังหวัดนะคะ ถ้ามีหลักฐานชัดเจนแล้วสามารถเอาผิดคนที่กระทำผิดได้ มีเงินรางวัลด้วยนะคะ
อืม
เงินรางวัลสูงสุดถึง
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทนะคะถ้าแต่ต้องขีดเส้นใต้ย้ำนะว่าต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนและสามารถเอาผิดได้
อืม อ่าช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ